ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับลิสกันอีกแล้วนะคะ ในช่วง Skin Myths นะคะ หรือช่วงเขาว่ากันว่านะคะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งกดเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ยลิสก็รบกวนช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับลิสแล้วก็เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ เพราะว่าลิสอะลงอัปเดตคลิปทุกสัปดาห์นะวันนี้นะคะก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับข่าวในแวดวงของสกินแคร์ที่เกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่แล้ว ซึ่งบอกเลยว่าข่าวนี้นะสะเทือนทั้งวงการเกาหลีในอุตสาหกรรมกันแดดเลยค่ะ โอเค ก่อนที่จะไปรับฟังกันนะคะ อันนี้นะคะลิสต้องขอบอกไว้ก่อนว่าลิสไม่ได้มีเจตนาที่จะทำ hate speech หรือว่ามา discredit ใครก็ตามนะคะ แล้วก็ลิสนะคะไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยตัดสินคลิปนี้เร็วเกินไปนะคะ จนกว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้รับชมคลิปนี้จนจบ ก็เรื่องมีอยู่ว่านะคะ เจ้าตัวกันแดดเจ้าปัญหาตัวเนี้ยเป็นกันแดดจากแบรนด์ Purito นะคะ ซึ่งแบรนด์ Purito เนี่ยเป็นแบรนด์เกาหลีน้องใหม่นะที่ mission ของเขาเนี่ยคือค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเขาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่คิดถึงผู้บริโภคเป็นหลักนะคะ เขาตัดส่วนผสมที่ไม่จำเป็นทิ้งพวก mineral oil essential oil fragrance หรือว่าอะไรก็ตามที่มันไม่จำเป็นที่ต้องใส่ใน product ด้วยซ้ำก็เขาเนี่ยก็มี mission เพื่อต้องการให้ผู้บริโภคทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงสกินแคร์ดีๆได้ในราคาจับต้องได้นั่นเองนะคะ แต่ทีเนี้ยเรื่องมันเกิดขึ้นเนื่องจากอะไร เรื่องมันเกิดขึ้นเนื่องจากกันแดดที่ชื่อว่า Centella Green Level Unscented Sunscreen SPF 50 บวก PA 4 บวกนะคะ ซึ่งเจ้าตัวกันแดดตัวเนี้ยเขาเคลมไว้ว่าเป็นกันแดดที่เป็น Organic UV Filter 2เลยเนี่ยก็คือไม่ใส่น้ำหอมนะคะ แล้วก็ 3 ไม่ได้ใส่ Essential Oil 4 เหมาะกับทุกสภาพผิว 5 ปลอบประโลมผิวด้วยสารสกัดจาก Centella แล้วก็ 6 เลยเนี่ยมันไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เกิดคราบขาวด้วย เพื่อนๆฟังแล้วเนี่ยก็จะร้องแบบโหว้าว กันแดดมันจะดีขนาดนี้เลยเหรอ เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า too good to be true ไหมคะ คือลิซ่าหลังจากที่แบบลิสได้เห็นตัวแบรนด์นะคะ ได้ออก product ตัวนี้มาเนี่ยลิสก็เป็นผู้บริโภคคนหนึ่งนะคะ ที่สั่งซื้อเจ้าตัวกันแดดเนี่ยมาทั้งสูตร Centella แล้วก็เป็นสูตร Water นะคะ ซึ่ง กันแดดที่ได้มาก็จะมาใน packaging ที่แบบว่าเรียบง่ายนะคะ ซึ่งกล่องของเขาเนี่ยก็จะเป็นกล่องที่ได้มาจากวัสดุรีไซเคิลนะคะ คือทางแบรนด์เนี่ยไม่ได้ทุ่มเงินไปกับการพัฒนาในเรื่องของ packaging นะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยโฟกัสถึงประสิทธิภาพในพวกส่วนผสมมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นในตัว packaging เนี่ยมันก็จะออกมาแบบรักโลกสุดๆเลยเนาะ กลับเข้าเรื่องเลยนะคะ ซึ่งเจ้าตัวกันแดดเจ้าตัว Centella เนี่ยลิสก็ได้ใช้หมดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่ลิสจะได้ทราบข่าวที่น่าสะเทือนใจนะคะ เอาจริงแล้วลิสก็คิดว่ามันสะเทือนใจหลายๆ คนในแวดวงวงการสกินแคร์แน่นอนนะคะ เพราะว่ามันเป็น product ที่หลายๆ คนแนะนำเชื่อใจไว้ใจนะคะ แบบเราเชื่อว่าแบรนด์เนี่ยให้สิ่งที่ดีที่สุดกับ customer เสมอมานะคะ เจ้าตัวกันแดดตัวเนี้ยคือพอลิสได้ใช้ครั้งแรกแล้วเนี่ยลิสรู้สึกว้าวมากเลยนะ เพราะว่าเนื้อมันเหมือนมอยเจอไรเซอร์เลยทุกคน มันแบบเฮ้ยซึมเข้าสู่ผิวได้ดี ไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะ ไม่ทิ้งคราบขาว เบาสบายหน้า ซึ่งมันแทบจะเป็นกันแดดในฝันของหลายๆ คน รวมถึง beauty blogger ต่างประเทศที่เขาเป็นสายสกินแคร์เป็นสายเดียวกับลิสนะคะทุกคน เขาก็ออกมาแบบเชียร์มากว่า product ตัวนี้นะคะว่า มันเป็นแบบกันแดดที่ดีส่วนผสมดีราคาดีนะคะ Is it too good to be true? Yeah, I agree with that. คือ เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันดีเกินความเป็นจริงนะคะ เมื่อ co-founder ของ INCIdecorder นะคะเขาเป็นเว็บไซต์นะคะที่คล้ายๆกับเว็บไซต์ของ Paula's Choice Dictionary นะคะ มันจะเป็นคล้ายๆกับ Skin Ingredients Database นะคะ ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็น่าเชื่อถือเลยเนี่ย ออกมาโพสต์ใน Instagram Official นะคะ แล้วก็ในทางเว็บไซต์เองว่าเจ้าตัวกันแดด Centella UVC บวกตัวนี้นะคะ มันไม่สามารถกันแดดได้ตามคำเคลมนะ ซึ่งเธอนะคะก็ได้ส่งเจ้าตัวกันแดดเจ้าปัญหาตัวนี้ไปส่งแลบถึง 3 ครั้ง แล้วก็ 3 ที่ที่แตกต่าง ผลปรากฏออกมาว่ากันแดดค่ากันแดดที่ได้เนี่ยมี SPF ไม่เกิน 19 ทั้ง 3 แลบเลย อันนี้คือช็อกโลกมาก ซึ่งแลบที่เอาไปตรวจนะคะ ก็จะมีแลบที่เยอรมัน แล้วก็แลบที่โปแลนด์นะคะ แล้วซึ่งแน่นอนเนี่ยแลบที่เยอรมันนี่คือ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะคะ เอาแล้วทำไมผู้ก่อตั้งของ INCIdecorder นะคะ เขาถึงนำตัวกันแดดตัวนี้ไปตรวจล่ะ นอกจากมัน too good to be true แล้วนะคะ เขายังได้สังเกตอีกว่าเจ้าตัว UV filter นะคะ ที่ทางแบรนด์ได้ใส่มาเนี่ย มีแค่ 2 ตัวเท่านั้น นั่นก็คือ Uvinul A+ แล้วก็ตัว Uvinul T 150 ซึ่ง รู้อะไรไหมคะทุกคน เขาใส่ตัวส่วนผสมของ Uvinul A+ นะคะ มาแค่ 3% ส่วนเจ้าตัว Uvinul T 150 เขาใส่มาเพียงแค่ 2%เท่านั้น จึงไม่น่าแปลกใจที่เขาจะสงสัยในเรื่องของประสิทธิภาพการกันแดด จากนั้นไม่นานนะคะ ทางแบรนด์เนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับ controversy นะคะ ในเรื่องของการกันแดด ทางแบรนด์นะคะ ก็ได้แสดงความรับผิดชอบโดยการที่หยุดนะคะขายตัวกันแดดทั้ง 3 สูตรของเขานะคะ แล้วก็จะมีการ refund เงินนะคะ ในช่วงเวลาที่กำหนด แล้วทางแบรนด์เนี่ยเขาก็ได้ชี้แจงไว้ว่าเขาก็สั่งผลิตเจ้าตัวกันแดดเนี่ยจากโรงงานนะคะ ซึ่งโรงงานนี้เป็นโรงงานที่มีชื่อเสียง แล้วก็ผลิตสกินแคร์ต่างๆ มากมายนะคะ ให้กับแบรนด์ดังๆ ตัวโรงงานผลิตนั้นนะคะ ก็คือโรงงานที่ชื่อว่า Now Cos นั่นเองค่ะ ซึ่งณปัจจุบันนะคะเราไม่สามารถเข้าเว็บไซต์ NowCos ได้แล้วนะคะ แต่เนื่องจากเทคโนโลยีสมัยนี้นะคะ เราสามารถเข้าไปดูได้นะคะว่าปี 2 ปีที่แล้วเนี่ยทางเว็บไซต์อ่ะเขาได้โพสต์อะไรลงในเว็บ Official ของเขาบ้างนะคะ NowCos เนี่ยก็เป็นตัว manufacturer อันดับต้นๆเลยของเกาหลีนะคะ ที่ผลิตสกินแคร์นะคะ แล้วก็เครื่องสำอางให้กับแบรนด์ดังๆในเกาหลีมากมายนะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เนี่ยว่ามีแบรนด์อะไรบ้างนะคะลิสก็ได้แปะลิงก์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มันค่อนข้างที่จะเจ็บปวดนิดนึงนะคะทุกคน แล้วสิ่งที่ มันน่าช็อกไปกว่านั้นก็คือก่อนหน้านี้นะคะทาง Purito เนี่ยเขาก็ได้ออกมาโพสต์ YouTube ของเขานะคะ เป็นคลิป YouTube ที่เอาตัวกันแดดตัวเนี้ยเซนเทล่าตัวเนี้ยค่ะ เอาไปทดสอบในแลบนะคะ เขาบอกว่าความจริงแล้วอ่ะเขาว่าหาค่ากันแดดได้ถึง 83 เลยนะ แต่เพราะว่ากฎหมาย FDA เกาหลีเขาเลยใส่ได้แค่ 50 บวกนะคะ แต่ที่มันช็อกก็คือเขาเคลมไว้ว่า 83 ถูกปะ แต่หลังจากที่ผลของแลบทั้ง 3 แลบได้ออกมาเนี่ย SPF อ่ะมันห่างจากที่เขาเคลมเอาไว้ถึง 5 เท่าเลยทีเดียวทุกคน แล้วคือสิ่งที่ช็อกมากกว่านั้นคือเมื่อปี 2018 นะคะ ทาง FDA ของเกาหลีเนี่ย ก็ได้ออกตัว warning letter นะคะ ไปถึงบริษัท NowCos นะคะ เกี่ยวกับการผลิตที่ไม่ได้มาตรฐาน เขาได้พูดถึงว่าการผลิตเนี่ยไม่ได้สะอาดเท่าที่ควร ไม่ได้ผ่าน ISO 4444 นะคะ ซึ่งเอาจริงๆจากปรากฏการณ์ Purito นะคะ มันทำให้กันแดดหลายๆแบรนด์เนี่ยโดนหางเล่ไปด้วยที่เช่นยี่ห้อของ Klairs นะคะ ตัวนี้นะคะก็ถือว่าเป็น dupe ของตัว Purito ตัวนี้เลยนะคะ แล้วทาง Klairs นะคะเขาก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วก็ประกาศเช่นเดียวกับ Purito เรียบร้อยนะคะ แล้วเขาก็ได้ทำการหยุดจำหน่ายนะคะ ตัวกันแดดตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในแถลงการนะคะของ Purito Official เนี่ยเขาก็ได้พูดว่าเขาเนี่ยจะนำตัวกันแดดตัวนี้นะคะ ส่งเข้าแลบอีกที แล้วก็จะมาแจ้งผลให้กับผู้บริโภควันที่ลิสอัดคลิปนะคะ ก็จะเป็นวันที่ 14 กุมภานะคะ วันวาเลนไทน์ทางแบรนด์นะคะ ได้หายไปแบบหายไปเลยนะคะทุกคน แล้วเขาก็ยังแบบ keep posting นะคะใน IG Story เรื่อยๆนะโดยที่ก็ยังตั้งข้อสงสัยให้กับ customer เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ผลมันยังไม่ได้อีกหรอ แล้วก็ไม่นานมานี้นะคะ คุณอาอินซุกเนี่ย ซึ่งเป็น CEO ของตัว Skin Care Testing Lab นะคะ ก็ได้ออกมาเปิดเผยในเรื่องนี้ เขาบอกว่ามันมีความเป็นไปได้นะคะ ที่เจ้าตัวผลจากทั้ง 3 lab เนี่ยอาจจะ ไม่ได้ accurate ก็คือไม่ได้ออกมาแม่นยำขนาดนั้นนะคะทุกคน เนื่องจากเนี่ยไอ้เจ้าตัวเครื่องมือที่ใช้เนี่ยมันเก่าแล้วก็ล้าสมัยมากๆ ถ้าเทียบกับของเกาหลีนะคะ ซึ่งเขาก็เคลมไว้เลยว่าไอ้เจ้าตัวเครื่องที่เอาไว้ทดสอบในเกาหลี 90,000 US ดอลลาร์เลยทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุด เป็นเครื่องที่ดีที่สุดในท้องตลาดตอนนี้แล้วนะคะ แต่กระนั้นนะคะทุกคนหลังจากที่คุณ CEO คนนี้ได้นำเจ้าตัวกันแดดหลายๆยี่ห้อรวมทั้ง Purito ไปเข้าแลบผลปรากฏว่ายังไงก็ตามเนี่ย SPF นะคะ มันก็ยังไม่ถึง 50 อยู่ดีค่ะ แล้วจากอัปเดตล่าสุดผล test มันออกมาว่า Purito เนี่ยมี SPF อยู่แค่ที่ 4 เท่านั้นนะคะ ซึ่งมันห่างไกลจาก 83 ที่ทางแบรนด์นะคะเคลมไว้ก่อนหน้านี้นะถ้าสำหรับใครนะคะที่อยากจะเข้าไปดูเจ้าตัววิดีโอ SPF 83 เนี่ย จะบอกว่าตอนนี้นะคะ ทางแบรนด์ก็ได้ลบออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าแบบทุกคนอยากจะเห็นต้นขั้วของลิงก์จริงๆเนี่ยลิศก็สามารถที่จะแปะให้เพื่อนๆได้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีกันแดดหลายๆตัวเลยค่ะทุกคนที่เขาก็เซ็นเซอร์เอาไว้นะคะ แต่เราก็ยังพอที่จะเดากันได้ว่ามันเป็นกันแดดของอะไรบ้าง ซึ่งก็มีกันแดดหลายๆตัวเลยเนี่ยที่ทุกคนก็น่าจะเดากันออกนะคะลิสขอยกตัวอย่างมาแบรนด์หนึ่งละกัน ก็คือเป็นกันแดดของฝั่งญี่ปุ่นนะคะ เป็นของ Biore หลังจากที่เขาตรวจสอบในแลบเนี่ย ก็คือเขาก็ทำตามคำเคลมได้จริงๆนะคะ เอาจริงนะคะทุกคนถ้าสมมติว่า Biore เนี่ยเขาสารกันแดดเขาออกมาไม่ถึงที่เขาเคลมไว้เนี่ย วงการกันแดดเนี่ย อาจจะพังพินาศกันไปได้เลยนะคะทุกคน คือมันเป็นเรื่องที่พูดยากมากๆเลยนะคะ โอเค แล้วก็สรุปแล้วนะคะ จากเหตุการณ์เหล่านี้นะคะ มันก็ทำให้ลิสเนี่ย แล้วก็หลายๆคนน่ะ ตั้งข้อสงสัยกันขึ้นมาว่าเจ้าตัว Purito เนี่ย ทางแบรนด์เขาไม่ได้ตรวจสอบอีกรอบนึงหรอ ทำไมเขาถึงแบบ give trust to Now Cos ขนาดนั้น ทำไม Now Cos เนี่ยยังถึงเปิดธุรกิจของเขานะคะ ได้จนถึงปี 2020 นะคะ ในเมื่อว่าเขาโดนหมายเตือนจาก FDA เกาหลีไว้เรียบร้อยว่าเขาเนี่ยไม่ได้ผ่านเกณฑ์ที่ FDA กำหนดเอาไว้ด้วยนะคะ ทั้งนี้เนี่ยลิสต้องขอบอกไว้เลยนะคะว่าลิสอะไม่ได้จะบอกว่าโอ้โหแบบต้องหยุดใช้กันแดด เอาจริงอะลิสไม่อยากให้ทุกคนอะเหมารวมนะคะ กันแดดหรือว่าสกินแคร์ในตลาดเกาหลีต่างๆนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยก็คือรออัปเดต รอแถลงข่าวจาก Purito อย่างเป็นทางการอีกครั้งนึงเนี้ยแล้วก็กลับเข้ามาสู่topic ที่ว่า เฮ้ยกันแดดมันกันได้แค่ 23 เองอะถ้าเราพูดกันตามตรงเลยเนี่ย กันแดด SPF 0 ก็คือไม่ได้ใช้กันแดดเลยกับกันแดด SPF 23 เนี่ยลิสก็ยังเชียร์ให้เพื่อนๆเนี่ยทากันแดดอยู่นะคะ คือถึงแม้ว่ามันจะเป็น 23 ก็จริงเนี่ย แต่ว่าประสิทธิภาพการกันแดดเนี่ย มันก็สามารถกันได้ถึงเกิน 90%นะคะ แต่อาจจะแบบไม่ได้สูงเท่ากับ SPF 50 แบบ 50 แบบ exactly 50 นะคะ ก็แนะนำนะคะ ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยมีกันแดดตัวนี้ในครอบครองนะคะ ก็อย่าเพิ่งทิ้งน้องไว้เลยนะคะทุกคน อย่างน้อยนะคะ ก็เราก็สามารถทากันแดดเอาไว้ในวันที่เราไม่ได้ออกไปเผชิญกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ ที่เราจะต้องเจอแดด เจอฝน เจอแดดหนักๆนะ เพราะยังไงก็ตามแล้วเนี่ยการทากันแดดดีกว่าการไม่ทากันแดดเลยนะ โอเคทุกคน วันนี้นะคะก็จบกันไปแล้วนะคะกับ Skin Myths EP นี้นะคะ ซึ่งมันเป็น EP ที่ลิสรวมทำข้อมูลหาข้อมูลมานานมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้นะคะลิสก็เป็นผู้บริโภคอีกคนนึงนะคะ ที่รอฟังแถลงการจากตัว Purito Official นะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากที่เขาได้เอาตัวกันแดดตัวนี้ไปตรวจในแลบแล้วเนี่ยผลมันออกมาเป็นยังไงกันแน่นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีข้อสงสัยข้อคิดเห็นอะไรใดๆเนี่ยสามารถพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ลิสต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาดูจนถึงตอนจบของคลิปวิดีโอนี้นะคะ ในซีรีส์ของ Skin Myths เนี่ยลิสก็ตัดสินใจแล้วว่าลิสจะลงนะคะอัปเดตคลิปวิดีโอเนี่ยทุกวันจันทร์กับวันศุกร์นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ลิสก็ค่อนข้างที่จะยุ่งนิดนึงไม่สามารถที่จะออกมาลงคลิปได้3 ครั้งต่อสัปดาห์เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็วันจันทร์กับวันศุกร์นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ โอเคก็สำหรับวันนี้นะคะลิสก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย see you สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ